เราอย่าเชื่อ ร้านหรือว่าคนขาย เคยสังเกตไหมคะทุกวันนี้เดินเข้าไปร้านเคมีเกษตร ไอ้คนขายยังพูดไทยไม่ชัดเลย นะคะ คนขายยังพูดไทยไม่ชัดเลยคือเป็นลูกน้องพม่าน่ะมาขายเคมีเกษตรให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเริ่มต้นในการ ควบคุมแมลงให้เราเริ่มต้นรู้จักตัวแมลงก่อนว่าตัวไหนมันเป็นตัวที่สำคัญนะคะเราจัดลำดับความสำคัญของมันก่อนนะคะแล้วก็ เราเอา ลัสดูเรารู้ตัวมาแล้วเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าตัวนี้เนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน นะคะจุดแข็งของมันอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เราก็ลองดูว่าเราจะมาหาวิธีการนะคะวิธีการในการที่เราจะ ทำยังไงที่จะป้องกันจากคือปัจจุบันเนี้ยมันเป็นโลกที่เขาเรียกว่าโลกที่ไม่มีขอบเขต เราสามารถหาข้อมูลได้มากมายหลากหลายมากเลยถ้าคนชอบเอ่อเล่นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่พอมีความรู้นิดหนึ่งสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้คล่องเนี่ยความรู้จะเยอะมากนะคะหลากหลายมาก หลายรูปแบบนะคะ ภาษาไทยเราก็มีค่อนข้างเยอะแต่ต้องกรองนิดหนึ่งอาจารย์ใช้คำว่ากรองนิดหนึ่งเพราะบางคนเนี่ย เขียนเข้าไปเพื่อที่จะขายของอะนะคะเขียนเข้าไปเพื่อจะขายของของเขาอย่างเดียวว่าเขาจะทำของอย่างเงี้ยเขาจะขายของนะเราต้องดูนิดนึงนะคะว่าในโลกเป็นยังไง ในแง่ของ การที่เราจะเริ่มเรียนรู้เรื่องของแมลง บางครั้งเราอาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่เราลงไปสำรวจ ลงไปดูที่ตัวแมลงว่าตัวแมลงตัวนี้มันเป็นตัวไหนแล้วมันมีมากน้อยแค่ไหน วิธีการสำรวจเนี่ยมีไม่ได้มากมายเยอะแยะเลยแล้วแต่ บางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชนิดของแมลงด้วยนะคะแมลงบางอย่างนะคะอย่างแมลงที่จะอยู่ติดต้นมากๆเลยหรือว่าอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ อย่างเช่นกรณีของพวกเพลี้ยต่างๆที่ชอบอยู่ตามเกาะอยู่ตามใบอยู่ตามลำต้นนะคะอย่างเป็นถ้าอย่างในภาพนี้เป็นนาข้าวเนี่ยก็จะตัวฮิตๆมากเลยสองตัวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลกับเพลี้ยจักจั่น นะคะพวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิธีการดูด้วยตาเปล่านะคะก็คือ ลงไปดูเลยนับเป็นต้นเลยมีวิธีการอาจจะใช้วิธีการทางสถิติเข้าไปช่วยหน่อยก็คือว่า อาจจะมีการว่าไม่ใช่ดูต้นเดียวในนาข้าวเราอาจจะมีวิธีในการสุ่มเดินตามเส้นทแยงมุม นับไปทุกสิบต้นทุกสิบต้น เพื่อจะดูว่าในพื้นที่ของเราทั้งแปลงเนี่ยแมลงมันมีการระบาด อยู่กระจายกันขนาดไหนหรือว่าอยู่กันเป็นกลุ่มนะ คะเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ว่าเวลาที่เราจะฉีดสารฆ่าแมลงเนี่ย เราจะได้เน้นย้ำตรงบริเวณไหนได้มากกว่ากันถูกไหมคะ อันนี้เพราะว่าแมลงแต่ละตัวพฤติกรรมในการที่มันจะกระจายตัวเนี่ยไม่เหมือนกันแมลงบางตัวเนี่ยจะอยู่เป็นกระจุกอยู่ตรงนั้นน่ะ นะคะบางตัวเนี่ยถ้ามันเข้าในแปลงเราปุ๊บเนี่ย ไปทั่วไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นการสำรวจตรงนี้เนี่ยมันจะรู้ด้วยว่าแมลงเนี่ยอยู่ตรงมุมไหนได้บ้างแล้วก็อยู่ตรงไหนแล้วเราจะ